สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเล่าเรื่องโยคะครับ โยคะเป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งนะฮะ เพราะว่าสำหรับผู้สูงอายุแล้ว เราฝึกโยคะก็เพื่อที่จะให้สุขภาพดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการฝึกการหายใจ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ โอเคไหมครับ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ ทำให้ได้นะครับ ท่าแรกที่ง่ายๆคือท่านอนหงาย ถ้าใครทำได้แล้ว เราก็จะเปลี่ยนเป็นท่านอนคว่ำ ลองนอนคว่ำได้สัก 5 ลมหายใจ 10 ลมหายใจ คือหายใจเข้า หายใจออก 1 ครั้งเราเรียกว่า 1 ลมหายใจนะฮะ 1 เซตนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาโพสท่ากัน ท่ายากๆมีเยอะแยะนะครับ เช่นท่างูนะครับ ท่าบิดตัว ท่านอนคว่ำนอนหงาย นอนตะแคงอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะทำท่าต้นไม้นะครับ ท่าบิดตัว ท่าบิดตัวอาจจะเป็นภาพนะฮะ ก็มีหลายท่าน่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าท่าไหนเป็นท่าไหน ก็อย่างท่าแรกเลยเนี่ยผมเรียกว่าท่าบิดตัวนะครับ มีผมนะฮะ มีผมที่คอยช่วยคนที่บ้านนะครับ ทำท่านี้นะฮะ ส่วนท่างูนะครับ ท่างูนี่เป็นภาพในอดีตสมัยหนุ่มๆละ ลองดูนะครับ จากนั้นก็จะเป็นท่าต้นไม้ ท่านี้เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ถ่ายล่าสุดเลยนะฮะ ก็คือการแต่งตัวเนี่ยเอาให้มันรัดกุมนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นท่ายากอะไร อย่างกางเกงผ้าขาวม้า ก็มีเวลาร้อนๆ เราก็อาจจะมีผ้าไว้ซับเหงื่อนะฮะ ทำไปร้อนซับเหงื่อหายครับ เหงื่อหาย <laughs> ร่างกายก็ดีขึ้น หายใจเข้าท้องยุบ อ๋อไม่ใช่สิ หายใจเข้าท้องพอง เมื่อกี้เป็นมุกนะฮะ หายใจออกท้องยุบ โอเคนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้จบเรื่องของโยคะท่าต้นไม้ สูงหน่อย สูงหน่อย ท่าสูงนะ ท่าสูงยืนนะ สวัสดีครับ